ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ โยมวนิดา โยมมานัทนะครับโยมสุวรรณาพร้อมด้วยญาติพี่น้องนะครับ
เอาไปทำนี่ก่อน
กราบอาราธนาพระอาจารย์พระครูบดีคานุเพียรนะครับพร้อมด้วยคณะสงฆ์วัดบ้านเขาบ่อนะครับมารับเอาผลไม้นะครับ ที่เห็นเก็บไว้ในบ้านเพราะว่ากลัวช้างนะครับ ถ้าวางไว้ข้างนอกนี่ช้างจะมากินนะครับในช่วงกลางคืนนะครับ ช่วงกลางวันนี้พอดูแลได้นะครับ แถวนี้ช้างเยอะนะครับสิบสามตัวนะครับ อยู่ใกล้ๆนี่นะครับนี่เป็นถิ่นหากินของเขานะครับ นี่นะครับนี่อาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของครูบาอาจารย์และญาติโยมนะครับเป็นทั้งโชเฟอร์เป็นทั้ง นะครับผู้ให้กำลังนะครับผู้เป็นกำลังนะครับ นี่นะครับนี่ โยมสุวรรณานะครับพร้อมครอบครัวญาติพี่น้องก็ถวายกุ้งมานะครับ สามหมื่นกว่าบาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะครับแล้วก็จะมี ทุเรียนแช่แข็งนะครับ นี่นะครับแกะไว้ก่อนแล้วนะครับไว้รอ ใส่ตู้นะครับตู้แช่นะครับนี่ พ่อชองนะครับนี่ มาประจำนะครับนี่ นะครับมาประจำแต่ไม่เบื่อทุเรียนนะครับนี่ มีแผนกเรียงอยู่ด้านบนนะครับ เรียงยังไงให้ไม่ขวางนะครับ เด้อนะครับสับหน้าสับหลังสับหลังสับหน้านะครับ นู่นนะครับโยมเขาเก็บไว้ในบ้านนะครับกลัวช้าง ภาษาบ้านเราว่าย่านช้างนะครับ เมื่อคืนนี้ก็มานะครับโยมเขาถ่ายภาพไว้นะครับ งายาวเลยนะครับเข้ามาบริเวณนี้นะครับแต่ว่าโชคดีเก็บ ทุเรียนไว้ในบ้านนะครับมันก็เลยเข้าไปกินไม่ได้นะครับไม่งั้นก็
เขาก็จะหมุนว่า
เสร็จ ช้างก่อนนะครับ นะครับช้างชอบนะครับสวนผลไม้นี่นะครับ
จะไล่ล้วน
โยมเขาบอกว่า
เบียร์กันที
กระท้อนนะครับกระท้อนนี่ช้างยิ่งชอบนะครับ กล้วยนี่เจอที่ไหนหมดที่นั่นนะครับ <laughs> หมดทั้งต้นด้วยนะครับนี่ไม่ได้กินเฉพาะ <laughs> ไม่ได้กินเฉพาะลูกมันนะครับกินทั้งต้นเลยนะครับนี่ เด้อนะครับคงจะได้ร้อนแรมอยู่ที่นี่นะครับเพราะว่าเดินทางมาฉลองศรัทธานะครับ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุญาตไว้นะครับ มาฉลองศรัทธาญาติโยมนะครับผู้มีความเลื่อมใสศรัทธากราบอาราธนามานะครับ ไม่ทำศรัทธาให้ตกไปนะครับมาฉลองศรัทธานะครับรับเอาผลไม้นะครับแล้วก็เดินทางกลับไปถวายวัดบ้านเกาบอนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพให้ญาติโยมทางบ้านนะครับผู้ไม่มีโอกาสได้มาเห็นภาพนะครับ คุ้มวัดบ้านเก่าบ่อก็ดีที่อื่นก็ดีนะครับ โยมเขามีกุศลศรัทธานะครับกราบอาราธนามาครั้งก่อนในเดือน ไปปลายเดือนพฤษภานะครับมารับเอาลิ้นกี่ก็ดีเงาะก็ดีนะครับ ผลไม้หลายอย่างมากประการนะนี่อันนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ ปกติเมื่อก่อนนะครับไปถ่ายภาพที่โรงครัวนะครับ โยมเขาไป ถวายที่วัดเลยนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆนี่นะครับโยมบอกว่ามันไม่สะดวกนะครับ พอทางวัดมีรถหกล้อนะครับก็ให้เอารถหกล้อมาใส่เลยนะครับ ใส่ผลไม้รับเอาผลไม้ไปเลยนะครับมันจะได้สะดวกนะครับ โน่นนะครับมาอีกแล้วนะครับ สงสัยจะเป็นลองกองนะครับ หนึ่งคันนะครับนี่